วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณปรีค่ะ
คุณยุ้ยค่ะ
วันนี้เราจะมาในเรื่อง
วันนี้นะคะเราเรียนกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดมือ
ค่ะและ
และเท้า
ค่ะ
มือภาษาอังกฤษ
hand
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 เท้าภาษาอังกฤษพูดว่า
foot
foot นะคะ
อืม
เอ๊ะเราทำไมเราต้องทำความสะอาดมือและเท้าคะคุณปรี
โอ้ยสำคัญมากเลยค่ะ
สำคัญไหมคะ
สำคัญมากเลยค่ะยิ่งตอนนี้นะเราต้องล้างมือบ่อยๆทำอะไรเพราะเราจะต้องเอามือเนี่ยไปหยิบแล้วเอามาเข้าปาก
หยิบจับสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นของเล่น
ใช่แล้วมาเข้าปาก ใช่
นะคะ หรือว่า
ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องเล่นของใช้ต่างๆเนี่ยภายในบ้านนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มันอาจจะมีเชื้อโรคปะปนอยู่
ค่ะ แน่นอน
แล้วก็อาหารที่เด็กๆหยิบจับใส่ปากเข้าไปเนี่ยเชื้อโรคอาจจะอยู่ที่มือใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ ใช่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 
เราจึงควรหมั่นล้างมือ
ค่ะ
บ่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเราดูแลรักษามือของเราให้สะอาดแล้ว เชื้อโรคก็จะไม่มา
อ่า
เข้าสู่ร่างกายเรา เท้าก็สำคัญค่ะเท้าเรามีหน้าที่อะไรคะ
ค่ะ ไปย่ำที่ไหนที่ไหนมาใช่ไหมแล้วก็ใส่รองเท้าเดินค่ะเดิน
เท้าเรามีหน้าที่อะไรคะ เท้าเรามีหน้าที่เดิน เพราะฉะนั้นเราต้องดูแล
อ่า ค่ะ
รักษาเท้าของเราโดยการไม่วิ่งเร็วๆใช่ไหมคะคุณปรี
ล้าง อ่า อ่า
ไม่ไปเหยียบย่ำสิ่งที่มันสกปรกนะคะ
ค่ะ อ่า
เมื่อมันสกปรกเราควรจะ
ล้างเท้าใช่ไหมคะอ่า
ทำความสะอาดเท้าเราให้สะอาดนะคะ
ค่ะ
วันนี้
ว่าไงคะ
เดี๋ยวเราไปกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวร่างกายของเรานะคะ
ค่ะอันนี้เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆเต้นไปตามคุณครูนะคะลูก Head and shoulder
เที่ยวกันอ้าวอ้าวอ้าว
Head and shoulder
Head and Shoulder ก่อนนะอ่า
จับอวัยวะภายในร่างกายนะคะ
ค่ะ อ้าว ขยับเท้า
Hi kids, let's shake our body. Come on,
Come on.
dance to the tune. Workout is a boon. We are healthy soon. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. March, march, march. Let us all march. March, march, march. Get your body charged.
จบค่ะ
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Jump, jump, jump. Let's all jump. Jump, jump, jump. Make your muscle pump.
Punch, punch, punch. Let's all punch. Punch, punch, punch. Have a hearty munch. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
เย้ แม่
จบไปแล้วนะคะ
ค่ะ
Head and Shoulder นะคะการจับอวัยวะนะคะในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Head ก็คือศีรษะ
shoulder
Shoulder ไหล่
นี่หัวเข่า toe นิ้วเท้า
Foot Foot เท้า Ear หู
อ่า
Eye ตา
จ้ะ
Nose จมูก Mouth ปากนะคะเดี๋ยวต่อไปเราเคลื่อนไหวและจังหวะ
จ้ะนี่
แทมเบอรีน
เอาเกี่ยวกับมือคุณยุ้ยแม่แล้วตะกี้นั้นปริหลุดไหม
หลุดไม่เป็นไรค่ะยังไงเราก็เคลื่อนไหวและจังหวะ
เพราะ อยากจะให้คุณยุ้ยแสดงท่าก่อน
อ๋อ
ตบมือ
ตบมือนะคะลูกเด็กตบมือนะคะ
ตบมือแปะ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 ตบตักปัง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 ลุกขึ้นยืนแล้วนั่งตบตักปังปังตบมือแปะแปะได้จำได้ใช่ไหมอะไรไหม
คุ้นหรือยังคะเพลงนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นกันเลยค่ะ ตบมือ
แปะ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 
ตบ
ตักปัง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 ลุกขึ้นยืนแล้วนั่งตบตักปังปังตบมือแปะแปะ
ตบมือ
แปะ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 
ตบ
ตักปัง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 ลุกขึ้นยืนแล้วนั่งตบตักปังปังตบมือแปะแปะตบมือแปะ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 ตบตักปัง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 ลุกขึ้นยืนแล้วนั่งตบตักปังปังตบมือแปะแปะ
ตบมือเลยค่ะ
เก่งนะเด็กทำได้แล้วนะ
บริหารร่างกายนะคะร่างกายจะได้แข็งแรง
ค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรา
เรา
เพลงอะไรคะ
เอาเพลงอะไรคะหากว่าเรากำลังสบายจงตบมือดังหากว่าเรากำลังสบายจงตบมือดังหากว่าเรากำลังสนุกหมดเรื่องทุกข์ได้ทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือดังหากว่าเรากำลังสบายจงกระทืบเท้ากันหากว่าเรากำลังสบายจงกระทืบเท้ากันหากว่าเรากำลังสนุกหมดเรื่องทุกข์และได้ทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราจง
กระทืบเท้ากัน
ตอนนี้เอาสองอย่างนะ
ได้ค่ะ
ตบมือกระทืบเท้านะ
ได้ค่ะ
หากว่าเรากำลังสบาย
จง
ทำ สองอย่าง ตบมือ กระทืบเท้าเลยเด็กๆหากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
กำลังสบายจงตบ
ทืบ ปัก
ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
เก่งมาก ฮะอะไรนะ ให้มองด้วยให้มองด้วย
มองใครคะ
มองนกฮูกตาโตๆ
อ๋อ
<laughs> เด็กๆมองนกฮู
เด็กๆทำนกฮูกตาโตลูกทำมือแบบนี้นะคะ
ก มองด้วยมือเท้านะอ้าวทำยังไงคุณยุ้ย
อ่ะเดี๋ยวทำตามคุณครูนะคะนกฮูกตาโต
ขอท่าหน่อย ตาโต
อ่า โอ้โห
โอ้โห
หนูเป็นเด็กด
ดีี
ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้
เด็ก
เด็กดีๆชื่นชม
นกฮูก เอาเลยตามเลยค่ะ
อ่าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
นกฮูกตาโตโตบอกโอ้โหหนูเป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้ ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้เด็กดีดีนกฮูกชื่นชมเด็กดีดีนกฮูกชื่นชม นกฮูกตาโตโต บอกโอ้โหหนูเป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้ ไม่ดื้อไม่ซนเช่นนี้เด็กดีดีนกฮูกชื่นชม
เย้ เก่งมากๆเลยค่ะ
เก่งๆอย่างนี้คุณยุ้ย
ทำได้หรือยังคะ
คุณยุ้ยมีนิทานเล่าใช่ไหมวันนี้
อ๋อวันนี้มีนิทานมานำเสนอค่ะ
แม่ เด็กๆอยากรู้หรือยังวันนี้สนุกจริงๆนะคุณยุ้ยเตรียมมาเพียบเลยนะ
อ่า
ใช่ไหมคุณยุ้ย
ใช่ค่ะ
เอาเลยไหม
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูมีนิทานอะไรมาให้เด็กๆดูด้วย
มีนิทานด้วย
อยากรู้ไหมคะถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
ตามมาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าววันนี้ดูที่ศีรษะปรีกับคุณยุ้ยฮะทำแบบอะไรนะตะมุตะมิ
น่ารักนิดนึงนะคะเด็กๆจะได้ดูแปลกตานะคะไม่ใช่สวัสดีปีใหม่นะคะ
ตะมุตะมิ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่วันเกิดเลยค่ะ
วันนี้เราใส่หมวกให้เด็กๆดูเอ๊ะคุณครูวันนี้คุณครูแปลกจังเลยน่ารักจังเลยค่ะ
น่ารัก
วันนี้กิจกรรมของเรานะคะเป็นกิจกรรม
ค่ะ
การดูแลรักษาความสะอาดมือของเราแล้วก็เท้านะคะลูก
มือ และเท้า ค่ะ
เวลา
สำคัญนะมือเนี่ยนะ
สำคัญไหมคะ
สำคัญสำคัญมากค่ะถ้าเราไม่มีมือนะลองดูซิมือเราเจ็บอะไรสักอย่างเนี่ยนะมันจะทำอะไรแบบไม่สะดวกสบาย่เลยเนาะ
ใช ถ้าเราไม่รักษาไม่ดูแลนะคะไปเล่นจนมีดบาด
ค่ะ ค่ะ
หรือไป
เล่นของมีคมเล่นของอะไรที่แบบ
เล่น ทำให้มือเราใช้งานไม่ได้เพราะว่าเราเจ็บนะคะเราต้องดูแลรักษามือของเรานะคะแล้วก็ทำความสะอาดด้วย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่านิทานเรื่องเกี่ยวกับมือ
เล่านิทานก่อน เล่านิทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเล่านิทานแล้วเราค่อยไปเข้าเรื่องการ
เอาเลย
มือและเท้าของเรานะคะ
นี่กันมือมันสำคัญยังไง
นิทานเรื่อง
มือ
มือน้อยน้อย
น้อยน้อยปลูก
ปลูกเอ๊ะปลูกอะไรเอ่ย
ปลูกอะไรคะ
มือน้อยๆปลูกเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เขาจะมาปลูกอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ ติ้วติ้ว
เอาเกินหน้า
เกินไปแล้วค่ะเกินไปแล้วค่ะเอานี้นะคะ
ค่ะ
ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองนะคะสองพี่น้องช่วยกันปลูกนะคะนะปลูกผักนะ ปลูกผักเห็นไหมคะผักอะไรเนี่ยครูยุ้ย
น่าจะเป็นผัก
คะน้า
คะน้าค่ะ
แล้วก็ผักบุ้งนะ
ใช่ค่ะ เขามีสวนหลังบ้านนะคะก็ไปช่วยกันปลูกผักนะคะลูก
เห็นไหมเขาใช้มือ
ใช้มือช่วยกันขูดช่วยกันจับนะคะมือเรามีหนูประโยชน์มากมายเลยหยิบจับสิ่งของปลูกต้นไม้ได้ด้วย
ค่ะ ต่อไปค่ะ เห็นไหมคุณพ่อเขาทำอะไรคะเนี่ยปลูกอะไรคะ ปลูกพริกใช่ไหม
ปลูกพริกค่ะ
พริกอันนี้อะไรเนี่ย
ส่วนคุณแม่เก็บตำลึงค่ะ
อ๋อมีตำลึงข้างรั้วรั้วกินได้รั้วกินได้เด็กๆ
ผักมีประโยชน์ค่ะผักสีเขียวนะคะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะถ้ามีอะไรอยู่ใกล้ๆบ้านเราทำกินไม่ต้องไปตลาดนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปตลาด กินข้างๆบ้าน นี่โอ้โห
มีผักอะไรคะ
ถั่วงอกค่ะ
ว้าวมีถั่วงอกด้วยถั่วงอกก็ปลูกง่ายๆเลยนะคะแค่ทรายก็ปลูกได้นะคะคุณปรีใช่ค่ะ
นี่ค่ะมีถั่วงอก ค่ะ เหรอคะครูยุ้ยอ๋อ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะรายละเอียดการทำถั่วงอก
ได้ค่ะ
แล้วก็ไอ้นี่ค่ะผักบุ้งค่ะผักบุ้งค่ะ
ผักเหล่านี้นะคะ
ผักบุ้งค่ะแล้วก็ผักคะน้า
เด็กๆเขาปลูกกันเองภายในบ้านใช่ไหมคะ
พริก ใบโหระพา ค่ะ
เมื่อผักโตขึ้น
โอ้ ค่ะ
เด็กๆก็ไปเก็บผักนะคะเก็บผักนะคะมารับประทาน
ค่ะ ทำอาหารได้
แต่ก่อนเราจะไปรับประทานเราก็ต้องล้างผักด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ผักนี่ทานแล้วนะเด็กๆนอกครูยุ้ยไปบอกว่าอะไรผักบุ้งมันกินแล้วไงนะตามันทำไมนะ
ตาใส่ปิ้ง
ตาใสปิ้ง ผักไม่มีประโยชน์นะคะทำให้เราเนี่ยระบายท้องได้ด้วยนะไม่ต้องไปนั่งอื้อแล้วนั่งอื้อไม่ต้องเลยสบายเลยนะขับถ่ายสบายมากเลยนะคะผักมีประโยชน์นะคะแล้วก็สมุนไพรด้วยนะเป็นสมุนไพรเนี่ยอย่างกะเพรา
ค่ะ ค่ะ
นะใบโหระพาใบกะเพราอะไรพวกนี้นะคะเป็นสมุนไพรนะคะ ต่อไป
เมื่อเก็บเสร็จแล้วนะคะล้างก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างเพื่อจะนำไป
ค่ะ
ทำกับข้าวนั่นเองนะคะ
ค่ะเห็นไหม
ผักพืชผักสวนครัวปลูกง่ายๆที่บ้านนะคะ
ค่ะออกมาแล้วนี่ทำแล้วเห็นไหม
ช่วยคุณแม่หั่นโอ้จับมีดเองด้วยแต่ว่าเด็กๆ
โอ้โห ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่
ต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะลูก
ลวกน้ำอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องอยู่ในดูแลนะคะ
เพราะว่ามีดเป็นของมีคมใช่ไหมคะ
ค่ะต้องดูในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะเด็กๆ ต่อไป
ช่วยกันทำอย่างขมีขมันเลยเห็นไหมคะน่ารักมากเลย
จ้า
ได้เวลาคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวแล้ว
นี่คุณพ่อนี่สับ
คุณแม่ก็ทำกับข้าว
ผัดเลย
นะคะผัด
คุณพ่อสับ
หอมฉุยเลย
เด็กๆดมดิโอ้
น่ากินน่ากินค่ะ
ยชื่นใจชื่นใจเนาะ ต่อไป นี่เตรียมได้ไหมเด็กๆเตรียมนะคุณพ่อเด็กๆนะ
เตรียมเช็ดโต๊ะเตรียมจานเตรียมช้อนค่ะ
เด็กๆเตรียมด้วยนะ
เห็นไหม เด็กๆช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยนะคะน่ารักมากๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ ต่อไป นี่คุณแม่ออกมาแล้วเห็นไหมเป็นอะไร
เสิร์ฟอาหารค่ะ
อะไรเนี่ยคุณยุ้ย
ต้มจืดค่ะต้มจืด ใบตำลึงค่ะโอ้
ใบตำลึง กับหมูสับของคุณพ่อ
น่ากินมากเลย
เด็กๆไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ โอ้ยน่าทาน
อุ้ยผัดผักบุ้งค่ะ
โอ้ยผัดผักบุ้งค่ะ
น่ากินจังเลยค่ะ
ออมเล็ตค่ะ
ไข่เจียวทอดค่ะ
ค่ะ
โห
ไข่เจียวค่ะ อาหารประจำชาติไทยเลยไข่เจียวเนี่ยอ้าวต่อไป อะไรอีกคะ
คุณพ่อคุณแม่ทานร่วมกันนะคะ
โอ้โห ทาน นะคะ เห็นไหมใช้ช้อนกลางนะกินร้อนช้อนใครช้อนมันช้อนกลางเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แต่ก่อนเราจะรับประทานอาหารเราต้องทำไมก่อนคะ
ค่ะ ล้างมือค่ะ
ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะเด็กๆค่ะ
ค่ะค่ะ ล้างมือด้วยค่ะ
นิทานจบแล้วค่ะนิทานเรื่องนี้นะคะการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในสิ่งที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการล้างผักก็ได้นะคะคุณปรี
จบแล้วค่ะ ค่ะ กัน ใช่ค่ะ
การใช้มือของเราเนี่ยค่ะนำไปล้างผักช่วยคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ช่วยเด็ดผักทำง่ายๆนะคะ
ปลูกผักก็ได้นะคะมือของเราสามารถปลูกผักได้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วนำผักมาเล่นเป็นเกมได้ไหมคุณยุ้ย
ผักเล่นเป็นเกมได้ไหม
ได้นะ
ได้นะคะ
ผักบุ้งคู่กับผักบุ้งไงนะเอาเหมือนเดิมอีกแล้วเนาะ
ใช่
แล้วคุณยุ้ยไหนถ้าเป็นเกมอย่างในนี้นะคะ
ถ้าเราเข้าเรื่องนะคะวันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ เอ๊ะเด็กๆจ๋าเด็กๆเห็นอะไรเอ่ย
มือ
คุณครูให้ดูรูปภาพก่อนนี่คืออะไรคะลูก มือนะคะมือภาษาอังกฤษพูดว่า
มือค่ะ hand
hand นะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูด้วยนะ
ค่ะ
ภาพที่สองค่ะรูปอะไรคะ
ฟุต
เท้าเก่งมากๆเลย
ฟุตเลยนะอย่าไปฟรุตผลไม้
ฟุต ฟุตเท้านะคะ
ฟุตเท้า
การดูแลรักษาความสะอาดถ้าเราจะนำ อวัยวะในร่างกายมาเล่นเกมเราก็จะเล่นแบบเชื่อมโยง
เช่น
เช่น
เท้า
ถ้ามือเราสกปรกนะคะเราควรคู่กับอะไรคะครูปรีอันนี้ภาพอะไรคะ
มือเราสกปรก
อันนี้ภาพอะไรคะครูปรี
อ๋อน้ำยาล้างมือค่ะกับ
กับอ่างใช่ไหมคะอ่างล้างมือนะคะ
อ่างล้างมือค่ะ คู่กันเนาะ คู่กันเชื่อมโยงกัน
เป็น
สัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กันนะคะ
ค่ะ
เด็กๆสามารถจับคู่ภาพได้นะคะ
ต่อไป
อันนี้รูปอะไรคะครูปรี
อันนี้ผมเช็ดเท้าค่ะ
พรมเช็ดเท้า
ค่ะ
คู่กับ
คู่กับเท้าค่ะสัมพันธ์กัน
เท้าเราเพราะว่าเท้าเราเวลาเราล้างเสร็จแล้วเราต้องเช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะคะจะได้ไม่ลื่นใช่ไหมคะครูปรี
เท้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้คุณครูก็มีสื่อนะคะรูปภาพเท้ากับรูปมือมาให้เด็กๆได้จับคู่ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ
ค่ะสัมพันธ์กันค่ะ
การเชื่อมโยงนะคะ
ใช่
เอ๊ะวันนี้กิจกรรมของเรา
เด็ก
ค่ะ
เขาบอกว่าปลูกผัก
ค่ะ
ปลูกผักมันจะมีผักรอบๆนะต้นไม้รอบๆเนี่ยคุณยุ้ยวันนี้เราจะมาทำศิลปะ
ศิลปะค่ะ กิจกรรมของเรานะคะ ศิลปะนั่นเองนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมเกมการศึกษาไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทำศิลปะ ตอนนี้มันมีโควิด เราเอ๊ะเดี๋ยวซ้ายแลขวาคุณพ่อคุณแม่ไม่ออกไม่ออก เด็กๆสามารถนำเอาดอกไม้ใบไม้รอบๆตัวเราเนี่ยเอามาระบายสีได้
ที่บ้าน ที่บ้านนะคะ หน้าบ้านในบ้านที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้นะคะ
ค่ะ นี่ป้าลีก็ไปเนี่ยรอบๆโรงเรียนมาเนี่ย เนี่ยค่ะ
ค่ะเอ๊ะวันนี้ครูปลีมีอะไรมาให้เด็กๆดูคะ
แตน flower
ว้าวครูปลีบอกว่า flower ดอกไม้ เอ๊ะดอกไม้จะมาทำเป็นศิลปะได้ยังไงล่ะคะครูปลี
เห็นไหมมีดอกต้อยติ่งดอกทำเนี่ยค่ะ ดอกอะไรนะชบา
ดอกชบานะคะ สีแดงๆนะคะ ดอกชบาสีแดง
ค่ะ
อันนี้ดอกอะไรคะครูปลี
อ๋อกล้วยไม้ค่ะ
กล้วยไม้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ใบไม้เนี่ยค่ะ ใบไม้เนี่ยค่ะนะใบไม้
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะครูปลีเหลืองๆ
กรองทองนะคะ
กรองทองเหรอคะ
น่าจะใช่ กรองทองนะคะ
วันนี้ครูปลีบอกว่าเดี๋ยวเราจะนำดอกไม้เนี่ยมาทำเป็นศิลปะ
ใช่ค่ะ
ทำ
หาภาพมาเลยคุณยุ้ยนี่นี่เอ้า
เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกก่อนนะคะเพราะว่ามันลื่นเหลือเกินลูก
ถอดหมวกก่อน นี่อ่ะคุณยุ้ย
ว้าวปลีให้รูปลูกเจี๊ยบนะคะ
ยุ้ยน่ารัก รถ
ของครูปลีเป็นรูปรถนะคะลูก
เดี๋ยวเราจะ
จะนำดอกไม้มาแทนสีเทียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แทนสีน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรอบๆบ้านเรานะมีสีอะไรลองขยี้ดูลองดูไอ้นี่มันมันออกไหม
เอ๊ะดอกไม้เนี่ยมันให้สีได้ด้วยเหรอคะครูปลี
เอาลองดู
มันจะมีสีเหรอคะ
เอาลองดู
เดี๋ยว
นะลองดูนะ
ดูกันนะคะว่า
แล้วมันฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยนะ
อ๋อ
แล้วเราก็
ค่ะ
ลองดูนะ
อ่ะคุณยุ้ยใช้ดอกชบาสีแดงนะคะ
ลองดูอุ้ย
เอ๊ะ
คุณยุ้ย
จ๋า
ดู
ว้าว
เย้
ของครูยุ้ยนะคะดอกชบาสีแดงนะคะ
นี่ อุ้ย
เอ๊ะ
สวยมากเลยเป็นออกเป็นสีม่วงๆเนาะ
สีม่วงได้ยังไงเนี่ยแปลกดีเหมือนกันนะคะ ดอกสีแดงแต่เวลาเราถูไปในรูปภาพนะคะ เราถูไปแล้วเนี่ยสีมันจะออกเป็นสีออกม่วงๆนะคะลูก
เห็นไหมเนี่ยอยากให้เห็นจังเลยนะเห็นจริงๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะเอาคุณยุ้ยนี่
ดอกอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ดอกอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้เปลี่ยนสีได้นะปริเปลี่ยนสีแล้วนะคุณยุ้ย
ค่ะ เดี๋ยว
อ้าวเราลองดูสิลองดูลองเมื่อกี้
ดอกชบาสีแดง
ปริลองดอกไอ้นี่ดูนะ
อ่ะคุณยุ้ยขอสีเหลืองบ้างนะคะ
ได้ได้ได้ อุ้ยนี่สีม่วงอ่อนสวยมากคุณยุ้ย
ค่ะ
นี่
สวยงามค่ะ
อุ้ยเอาตัวลบสีเขียว ตัวสีเขียว โอ้โห
นะ โอ้ครูปรีมัน Amazing มากเลยค่ะไม่น่าเชื่อว่าดอกไม้ของเราก็จะมีสีนะคะทำเป็นศิลปะได้
ธรรมชาติเลยนะคะ
แทนสีได้ด้วยนะคะ
เห็นไหมเอาลบสีเขียวแล้ว
แทนเป็นสีเทียนได้นะคะ
ลองดูนะเด็กๆลองดูฝึกเอ๊ะอันนี้มันใช้ได้ไหมอันนี้มันใช้ได้ไหมเอาคุณยุ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ค่ะ
เอาเยอะๆ ดูสิสวยไหมโอ้โห
ใบไม้นะคะ
โอ้โห โอ้โหดู
โอ้โหสวยงามมากเลยของครูปรีค่ะ
เด็ก
เห็นไหมลูก ของครูปรีสวยๆค่ะ
ๆ
สีที่เรามาให้ดูเนี่ยนอกจากดอกไม้พวกนี้แล้วยังมีดอกไม้อื่นไหมคะที่มีสี
ลองดูค่ะ
ค่ะ
ลองดูเลยว่ามันมีไหม
เด็กๆสามารถหาได้แถวบ้านนะคะลูก
ลองดูว่ามันมีไหมเนาะเป็นวิทยาศาสตร์ในตัวเลยนะทดลองดูเอาเลยค่ะ
จ้า
เนี่ยปริก็ไม่รู้อันไหนใช้ได้ไม่ได้แล้วเนี่ยลองดูเอาลองมาดูที่นะมีสีป่ะ ได้สีไหม อ่า C A R ค่ะ
ถ้าเป็นดอกแบบนี้นะคะเวลาถูไปแล้วมันจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ดอกสีม่วงๆนะคะลูกเวลาถูไปแล้วมันจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะลูก
อืมสวยมาก
แปลกมากเลยเนาะเวลาถูลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สีบางทีก็ไม่ใช่สีของดอกไม้นะ
นะสวยด้วยนะ เดี๋ยวตกแต่ง อุ้ยคุณยุ้ยน่ารักมากเลยเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอา
เสร็จ แหม เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาอะไรคะ
อีกเอาอีกเอาอีกเอาไก่เดินบนใบไม้
ไก่เดินบนหญ้า
ย่า
บนใบไม้ <laughs> ไก่บินได้นะคะ
<laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้โหสวยมากคุณยุ้ยติดดอกไม้หน่อย ติ้ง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 โอ้ย
โอ้โหศิลปะศิลปะค่ะครูบลีช่วยค่ะ
ศิลปะ ศิลปะ
1 2 3ปิ้ง
จริง
อ่า เอะ
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้
ศิลปะจากดอกไม้
เย้ นี่ค่ะ
ผู้ปกครองมาหาให้เด็กๆทำได้นะคะ
ได้ค่ะอันนี้เอามาจากหิ้งพระนะคะเนี่ยเอามาจากหิ้งพระค่ะมาจากหิ้งพระนี่หน้าบ้านเยอะแยะนะคนนิยมปลูกนะตอนนี้นะ
อ๋อเหรอคะโอ้ ค่ะ
อันนี้กระถินค่ะกระถินก็ออกสีได้นะคะ
ค่ะ
ลองดูอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้มันจะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ
ถ้าผู้ปกครองเอ๊ะ ไม่มีสีแล้วตอนนี้ก็ช่วงโควิดด้วยเราจะ
ไม่ต้องออกอยู่รอบๆบ้าน
เราไม่ต้องออกนะคะคุณปรีแนะนำให้นำดอกไม้หรือใบไม้นะคะมาระบายสี
ค่ะ
แทนได้นะคะ
สวยด้วยไหม
อ่า หรือการบ้านที่เราให้เด็กๆไปเด็กๆก็สามารถ
อ่า ใช่ นี่คุณยุ้ยน่ารัก
นำดอกไม้มาระบายสีได้ใช่ไหมคะคุณปลี
ใช่ค่ะคุณยุ้ยนะ
ถ้าสีไม่มีแล้วเราไม่กล้าออกมาข้างนอกเพราะว่าช่วงนี้
สวยไหม นี่
โควิดกำลังระบาดอยู่นะคะ
ค่ะ หาง่ายๆรอบตัวรอบๆนะ
เราสามารถนำดอกไม้มาทำเป็นศิลปะได้นะคะ
ค่ะสีจากธรรมชาติค่ะ
สีจากธรรมชาตินะคะทำส่งคุณครูก็ได้นะคะการบ้านที่คุณครูให้ไปนะคะ
ค่ะ สวยไหมคุณยุ้ยสวยมากเลยนะเนี่ย
สวยค่ะ สวยงามเลยค่ะ แปลกหูแปลกตาค่ะ ดูดีเลยค่ะ
ค่ะ
เด็กๆจะได้เรียนรู้ของดอกไม้ชื่อดอกไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วจะได้รู้ว่า เอ๊ะ สีเนี้ยเมื่อเราถูลงไปแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรด้วยนะคะ
ใช่คุณยุ้ย
โอ้ได้ความรู้หลากหลายเลย ผู้ปกครอง เป็นไกด์นะคะ แนะนำน้องนิดนึงนะ
ค่ะ จะบอกให้
แนะนำแนวทางน้องเป็นไกด์แนะนำน้องนิดนึงนะคะ
นะ ค่ะช่วงนี้เนาะไม่รู้ว่าจะยังไงอยู่
ใช่ค่ะ
นะจะนานสักแค่ไหนก็จะฝากคุณพ่อคุณแม่สอนแทนคุณยุ้ยกับคุณปรีไปก่อนนะ <laughs> ฝากไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวยังไงเราจะต้องได้เจอกันแน่นอนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมศิลปะของเรา
ค่ะ ค่ะ
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ว่าคุณครูจะนำอะไรมาให้เด็กๆได้มีกิจกรรมร่วมกันอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย